วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดออกด้วยนะพี่น้อง พามาชมสวน พามาชมสวนบักอือ <laughs> แม่นบ่บักอือบ่ฟักทอง ฟักทองบ้านเฮาแหม คือบ่คืออยู่เด้อ ใบเราใหญ่ซื่อ ฟักทองฝรั่งก็เลยใหญ่ <laughs> แดดออกคราวเดียวมืดอีกแล้ว เนี่ย ปีนี้ฝนตลอดเนาะ ฝนตลอดปี โอ้ย ตลอดเดือนเลยก็ว่าได้ ซัมเมอร์ ผลผลิตเกี่ยวกับการเกษตรตายน้ำ <laughs> ตายน้ำพี่น้อง มันน้ำหลายมันก็บ่ดีเนาะ น้ำเยอะก็ไม่ดี <laughs> ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกนิดๆหน่อยๆ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอ ปลูกพอกิน <laughs> กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน บ่ต้องปลูกหลาย ดอกบอกดอกไม้แซมๆไป ลมแฮงนะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างเนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย แครอทก็ปลูก <laughs> ปลูกทุกอย่างพี่น้อง ต้นหอมใหญ่ก็ปลูก <laughs> เนี่ย ลงหัวแล้วเด้อ หอมฝรั่งแหม สตรอเบอรี่ก็ปลูก มันโพดน้ำเนาะจ้ะเนาะ น้ำคือฝน ฝนมันตกตลอดเลยอะ อาจจะรากเน่าหรือว่าอิหยังประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าปีนี้มันผิดปกติคือฝน มันบ่แม่นหน้าฝนน่ะ มันบ่แม่นหน้าฝนน่ะ มันเป็นซัมเมอร์อะ มันต้องมีแดดจั่งซี้นะ นี่วันนี้แดดออก พามาชมสวนนะคะ สวนฟักทองค่ะ บักเขือเคือก็มีเด้อ บักเขือเคือ บักเขือเคือก็โพดน้ำคือกัน น้ำมันขังอยู่ข้างล่าง มันก็เลยทำให้ผลผลิตบ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ หน่วยหลายอยู่นะ ดกอยู่ จัดว่าดก จัดว่าดกค่ะ จัดว่าดก ดกจริงๆ แต่บ่รู้มันจะรอดบ่ มันจั่งใดล่ะ มันแจ้งมาคราวเดียวนะ 5 นาที มันก็มืดมาอีกแล้วอ่ะพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วอ่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งอยู่นะ แต่ว่าถ้าตะเว็นหายก็คือแบบตั้งเค้าก็คือตกเลยอ่ะ บ้านป่าเมืองสวน บ้านสวนเมืองป่า มีแต่ป่ากับป่า <laughs>